ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายนะของเจ้าบีด ผมจะพาไปส่งที่สระบุรีแล้ว ตอนนี้ช่างกำลังมัดให้อยู่ ขอบคุณช่างวันมากนะฮะที่ทำรถคันนี้ให้ สวยมากครับ แต่อยากอัพซีซีเนาะคันมันเล็กไปครับ สำหรับตัวผมมันร้อยสามสิบโล ตัวบักใหญ่นะต้องหาคันใหญ่ๆสักร้อยห้าสิบซีซีขี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วล่ะ นู่นน่ะ มันอยู่ตรงนี้ข้างในนู่น แต่ อันนี้ก็ไป ขายต่อครับผม ส่งต่อให้คนใหม่นะ หุ่นเขากำลังประมาณเนี้ย หุ่นเขากับเท่ากับครูบุญร่วมเนี่ยฮะ ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ สระบุรีกันแล้วกันครับผมไป
เลือกคลิปที่มันมีเส้นทางที่สวยเอาไว้ให้เป็นตัด
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับผม TC POK Rider เช่นเดิม คนเดิมนะจ๊ะ อืม
นี่สี่ล้อ
สี่ล้ออะไรอาจารย์
สี่ล้อ
วันนี้เอาสี่ล้อมาเนี่ยอืมดูเอาเนี่ยเนี่ยสี่ล้อ ดีแม็ก ไปเที่ยวนะครับผมวันนี้ วันนี้ออกเที่ยวหน่อยนะหน่อยเดียวนะ ไม่ต้องเยอะ
สองวันติดแล้วหน่อยเดียว
เออสองวันติดเลยไม่หลับไม่นอน หลายคนถามว่าสูบมาไหม ตอบเลยนะคำเดียวว่า สูบอุ้ยไม่สูบ <laughs> ก็วันนี้จะไปเที่ยวสระบุรีน่ะ ขี่รถไกลขี้เกียจขับแล้วครับลุงมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยววันนี้ขอออกทริป รถยนต์นะครับผม ขี่รถยนต์ไป
สามร้อยไม่ได้ไม่รู้ว่าจะได้กี่กิโล
อะไรอาจารย์
เติมสามร้อยไม่รู้ว่าจะได้กี่กิโล
สามร้อยอะไรไม่ได้กี่กิโล
เติมน้ำมัน
โอ้ วันนี้ผมเติมน้ำมันตั้งแต่ หนางว่านะครับผมสามร้อยบาท นี่ยังไม่ได้เติมอีกนะ มาถึงหนองไผ่เลยออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวมาดูกันว่าขี่ดีแม็กเครื่องสามพันน่ะ ดีแม็กตัวโกซีรีส์นะฮะเครื่องสามพัน ไปกับสระบุรี หล่มสัก จะเสียน้ำมันกี่บาทนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูตอนนี้น้ำมันอยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้โหสบายสบาย นะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ ถึงที่ อะไรอ่ะบ้านบ่อดื้อ <laughs> เลยมานะครับ เลยบางไผ่มาไปไปดูกันครับผม ไป จึ๊บ ครับก็มาถึงแล้วฮะ ส่งที่สระบุรีไกลเกิน <laughs> ไปแล้วลูกรักพ่อ อยู่เขายังงงแงเดี๋ยวหำ โอเค ดูเริ่ม ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายวิดีโอก็ได้
I mean, I really think you should. Yeah. Aren't you glad to meet me?